แปด คดีโหดของสุคุนะในการครอบครองร่างยูจินะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็มีการเปิดเผยถึงคดีที่สุคุนะเนี่ยอาจจะถูกตั้งข้อหาได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้คือทางด้านฮิกุรุมะเนี่ยเขาได้มีการคัดมาแล้วว่ามีคดีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคดีเนี่ยเรียกได้ว่าอุกฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าวายร้ายลำดับที่หนึ่งอย่างราชาวิญญาณคำสาปอย่างเรียวเมงสุคุนะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสลับร่างกับยูจิสามครั้งเนี่ยก็ก่อคดีแบบว่ายิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามหนึ่งแชร์กันด้วยนะครับขอสักสี่ร้อยไลค์เด้อพี่น้องก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของสุคุนะอย่างที่เราได้บอกไปนะครับซึ่งในตอนล่าสุดของมหาเวทผนึกมารนะครับหรือว่าjujutsukaisenในตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่ก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยกำลังหารือกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของฮิกุรุมะเนี่ยสามารถที่จะยัดเยียดนะครับผมโทษประหารให้กับทางด้านตัวของสุคุนะนะครับก็กำลังหารือว่าจะเอาคดีไหนของมันเนี่ยมาในการขึ้นศาลหรือว่าในการพิพากษาดีนะครับผมซึ่งก็จะมี แปดถึงเก้า คดีเลยนะครับผมหลักๆนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้ แปดเก้า คดีนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าในตัวเต็มเนี่ยมันจะมีไปบ้างแล้วแต่ในคลิปนี้คือเราจะพูดขยายความให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเริ่มจากคดีแรกนะครับซึ่งคดีแรกกับคดีที่สองเนี่ยจะอยู่ในแบบว่าช่วงเดียวกันนะครับนั่นก็คือในช่วงตอนต้นๆเรื่องนะครับก็จะเป็นช่วงที่สุคุนะเนี่ยโผล่ออกมาในตอนแรกๆเลยนะครับนั่นก็คือที่โรงเรียนของยูจินั่นเองนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองคดีที่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือทำร้ายร่างกายของยูจิหรือเขาวงเล็บมาให้นั่นก็คือการที่ชิงร่างยูจิไปนั่นเองนะครับหรือว่าครอบครองร่างยูจินะครับผมซึ่งไอ้ประเด็นนี้เนี่ยคือคดีของมันเนี่ยคือการทำร้ายร่างกายใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นในโลกความเป็นจริงเราเนี่ยการทำร้ายร่างกายนะครับผมก็มีโทษจำคุกเหมือนกันนะครับผมแต่มันจะแบบว่าน้อยมากๆก็คือจำคุกไม่เกินนะครับผมสามปีหรือว่าปรับ หกหมื่น บาทเลยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นในโลกของจูสึเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถเอาคดีนี้เนี่ยมายึดทรัพย์สุคุนะได้เช่นเดียวกันนะครับผมคือยึดวิชาคุณไสยของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้คดีที่สองที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนั่นก็คือในโรงเรียนก็คือพยายามที่ฆ่าโกโจนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคดีนี้น่ะคือมันเป็นช่วงที่โกโจอยากสู้สุคุนะใช่ไหมแต่มันจะยกมาเป็นคดีได้ไหมเพราะว่าโกโจเองเนี่ยมันเต็มใจที่จะต่อสู้ด้วยจริงๆมันควรเป็นคดีทะเลาะวิวาทมากกว่าหรือเปล่านะครับแต่เขายกให้มาเป็นพยายามฆ่านะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ได้มาดูมานะครับว่าถ้าเป็นคดีพยายามฆ่าในโลกความเป็นจริงเราเลยนะคือโทษเนี่ยถึงประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตได้เลยนะครับผมหรือแบบว่าตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีอะไรประมาณนี้คือโทษสูงมากๆนะครับซึ่งคดีพยายามฆ่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงซึ่งถ้าเอามาใช้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการในการยึดทรัพย์หรือว่าอาจจะถึงขั้นที่ว่าประหารแล้วก็ทางด้านตัวของฮิกุรุมะเนี่ยสามารถดึงดาบเพชฌฆาตออกมาได้แน่นอนนะครับถ้า สมมุติว่าจะเล่นคดีนี้จริงๆนะซึ่งแค่สองคดีนี้ที่อยู่ในโรงเรียนของยูจิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคดีใหญ่แล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังมีในช่วงที่อยู่ในสถานพินิจอีกนะครับนั่นก็คือคดีที่สามของสุคุนะนะครับนั่นก็คือการฆาตกรรมยูจิของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นในช่วงที่สุคุนะเนี่ยมันจกหัวใจยูจิออกมาใช่ไหมซึ่งมันเลยทำให้ตัวของยูจินั้นเนี่ยพอสลับร่างคืนตัวของสุคุนะก็เลยได้ทำการเสียชีวิตไปแต่เนื่องจากทำข้อพันธสัญญากันเสร็จเรียบร้อยนะครับสุคุนะเนี่ยสามารถทำให้ยูจิเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคดีเนี่ยจึงเปลี่ยนกลายเป็นพยายามฆ่านะครับผมซึ่งตรงเนี้ยคือก็เรียกได้ว่าเป็นคดีใหญ่พอสมควรนะครับผมสำหรับคดีที่สามของสุคุนะนะครับที่อยู่ในโซนของสถานพินิจที่เราได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็เป็นคดีที่ยูจิณเวลานี้เนี่ยก็ยังคงสะเทือนใจอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวเองเนี่ยโดนจกเข้าไปที่หัวใจใช่ไหมก็เป็นคดีที่มีครบรสดีนะครับผมทั้งอารมณ์ฮาแล้วก็อารมณ์ที่หดหู่ด้วยนะครับแล้วก็คดีที่สี่คดีต่อไปเลยก็จะเป็นต่อจากคดีเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือพอหลังจากที่เคลียร์กับยูจิเสร็จแล้วเนี่ยก็พยายามฆ่าเมกุมิเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการต่อสู้กันแหละแล้วแต่เมกุมิเนี่ยคือมันไม่ได้เหมือนกับโกโจในตอนแรกนะครับเพราะว่าโดนอย่างเดียวเลยแล้วก็เกือบที่จะโดนฆ่าอยู่แล้วนะครับผมก็เลยทำให้เกิดคดีที่ห้านี้ขึ้นมานะครับผมแต่แน่นอนว่าเมกุมิเนี่ยสามารถรอดมาได้ใช่ไหมก็เลยไม่ถึงกับขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอะไรไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยคือสี่คดีแล้วใช่ไหมที่เราได้พูดมางั้นก็เป็นในส่วนของชิปุย่านะครับที่มีคดีฆ่าเด็กนักเรียนผู้หญิงม.ปลายสองคนซึ่งเป็นผู้ใช้คุณไสยแน่นอนเราเคยบอกไปในตัวเต็มแล้วว่ามันเป็นมิมิโกะแล้วก็นานาโกะจริงๆเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเหมือนว่ามิมิโกะนานาโกะเนี่ยคือจะไปให้สุคุนะเนี่ยฆ่าทางด้านเคนจาคุใช่ไหมก็เหมือนแบบไปแลกเปลี่ยนในเรื่องของการที่ว่าถ้าช่วยเหลือพวกเขานะครับพวกเขาเนี่ยก็จะหานิ้วเนี่ยมาให้นะครับผมแต่ดันไปพูดกับผิดคนไปหน่อยเหมือนไปออกคำสั่งกับสุคุนะก็เลยถูกเฉือนเข้านะครับก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยคือตายไปในตอนนั้นนะครับผมแต่จริงๆฆ่าคนแรกไปเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยถ้าไม่สู้เนี่ยมันก็จะรอดใช่ไหมแต่ดันคิดไปสู้ไงก็เลยโดนเขาซะสองคนเลยนะครับค่อนข้างที่จะน่าสงสารนะจริงๆผมสงสารพวกเขาทั้งสองคนนะครับผมคือจริงๆเนี่ยคือมิมิโกะเนี่ยจะโดนก่อนใช่ไหมแล้วก็นานาโกะเนี่ยคิดสู้นะครับก็เลยโดนไปด้วยใช่ไหมแต่เรื่องของเรื่องเลยเนี่ยคือนิ้วแรกที่มันยัดเข้าไปในปากยูจิเนี่ยสุคุนะมันก็ไม่ออกมาหรอกแต่มันยันมีไอโจโกะนะครับที่ไปอัดอีกนะครับผมมันเลยทำให้สุคุนะออกมาเนาะซึ่งมันเลยทำให้สองคนนี้เสียชีวิตนะครับซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะหดหู่มากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเพียงแค่อยากจะปลดปล่อยคนที่เขารักอย่างตัวของเกะโทซึงุรุนั่นเองนะครับคือตัวละครโปรดของผมเองผมเลยพูดเยอะไปนิดนึงงั้นเราก็ไปต่อที่คดีต่อไปเลยดีกว่านะครับอันนี้คดีที่เท่าไหร่ละคดีที่ห้าแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไปเริ่มที่คดีที่หกนะครับนั่นก็คือพยายามฆ่าพลเมืองนั่นเองจำนวนมากด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยคือทุกคนน่าจะนึกภาพออกแล้วในตอนที่มันกลางอาณาเขตนะครับในตอนที่สู้กับตัวของมโหฬาการนะครับผมซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้มีคนบางส่วนนะครับที่อยู่ในอาณาเขตนั้นเนี่ยโดนฆ่าไปด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นพลเมืองคนปกติก็โดนนะครับแล้วก็ ยังมีคนที่โดนลูกหลงด้วยนั่นก็คือทางด้านอินุมากินะครับผมที่แขนของเขาเนี่ยถูกตัดขาดไปนะครับจากการที่ตัวของสุคุนะกางอาณาเขตในครั้งนี้นะครับผมเรียกได้ว่าก็สะเทือนจิตใจเหมือนกัน คือเป็นการสังหารหมู่ที่เยอะมากๆนะครับในครั้งนี้นะคือก็อย่างที่ทุกคนได้มีการอ่านหรือว่าได้ดูในอนิเมะไปนะครับว่าทางด้านตัวของสุคุนะเองเนี่ยคือมันกางอาณาเขตใช่ไหมถึงสองร้อยเมตรเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันกลัวโดนตัวของเมกุมิใช่ไหมมันก็เลยลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งคนในละแวกที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยโดนหมดทุกคนเลยนะครับรวมถึงตึกลาบ้านช่องด้วยจริงๆไอ้คดีเนี้ยมันน่าจะพ่วงด้วยคดีทำลายนะครับทรัพย์สินเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวของสุคุนะเนาะเพราะว่าบ้านช่องในละแวกนั้นเนี่ยคือพังเละไม่เป็นท่าเลยนะครับงั้นเราก็ไปต่อที่คดีโหดของสุคุนะคดีที่เจ็ดดีกว่านะครับคดีที่เจ็ดเนี่ยก็คือจะเป็นคดีที่สุคุนะฆ่าผู้ใช้คุณไสยนะครับผมหางม้านะครับผมคนคนนั้นเนี่ยก็คือทางด้านฮารุตะนะครับผมชิเงโมะนั่นเองนะครับไอ้เจ้าเนี่ยมันถูกฆ่าหลังจากที่สุคุนะเนี่ยเคลียร์เรื่องกับมโหรากาจบใช่ไหมแล้วมันพยายามที่จะหนีมันก็เลยโดนฆ่านะครับผมแต่จริงๆไอ้เจ้าเนี่ยถ้าพูดจากใจนะเอาจากใจเลยนะมันโดนฆ่าไปเนี่ยไม่ควรตั้งข้อหานะครับเพราะว่ามันเองก็ชั่วอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในเมื่อมันเป็นกฎหมายไม่ว่าจะคนดีคนชั่วก็ถูกตั้งข้อหาอยู่ดีนะครับผมก็กลายเป็นว่าสุคุนะเองเนี่ยก็โดนตั้งข้อหาว่ากลายเป็นฆาตกรรมนะครับแล้วก็คดีที่แปดนะครับก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องวางเพลิงซึ่งก็จะเป็นในช่วงที่สู้กับโจโกะนะครับผมจะเรียกวางเพลิงไม่ได้นะต้องเรียกว่าเผาเมืองกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมืองเนี่ยคือไหม้เละเทะต้มเป๊ะหลายจุดมากๆพวกเคหสถานตึกราบ้านช่องนี่กระจุยกระจายนะครับผมพอๆกับตอนที่กางอาณาเขตเลยนะครับซึ่งคดีวางเพลิงนี้นะครับถ้าเป็นในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยผมก็หาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับผมก็จะติดคุกอยู่ประมาณหกเดือนนะครับถึงเจ็ดปีนะครับแล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้คือมันก็เรียกได้ว่าไม่ได้สูงอะไรมากนะครับแต่ระดับสุคุนะเนี่ยคงจะสูงมากๆเพราะว่ามันเผาทั้งเมืองเลยนะครับแต่ที่ผมหามาเนี่ยคือเผาบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบว่ากระจายเป็นวงกว้างขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยคือมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะเป็นข้อมูลเล็กๆนะครับผมสำหรับเอามาเปรียบเทียบในตอนนี้นะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยคือมันก็มีทางด้านฮิกุรุมะเนี่ยเขาได้อธิบายมาอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านอัตรานะครับระหว่างโทษของคดีฆาตกรรมแบบแบ่งออกนะครับผมเป็นการฆ่าหนึ่งคนเนี่ยก็จะตรงกันแหละคือจำคุก สิบถึงสิบห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบ ปีนะครับฆ่าสองคนเนี่ยก็ประหารหรือว่าติดคุกตลอดชีวิตซึ่งก็คล้ายๆกับกฎหมายในไทยบ้านเรานั่นเองนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนาะแต่ที่ทำคลิปนี้เนี่ยคือไม่ได้บอกว่าไอ้แปดคดีโหดนี้ของสุคุนะเนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมานะครับในการพิจารณาคดีของฮิกุรุมะนะครับเพราะว่าฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็ได้บอกอยู่ใช่ไหมว่าแต่การที่จะเอาผิดสุคุนะ โดยยกความเสียหายที่เกิดขึ้นจากวัตถุต้องสาปนะครับผมหรือก็คือนิ้วของสุคุนะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับแล้วก็จริงอยู่ที่ว่าเป็นความผิดทางอ้อมของสุคุนะนะครับแต่ไม่ได้มีอะไรนะครับที่จะบ่งชี้ว่าเจ้าตัวของสุคุนะเนี่ยเป็นคนยุยงนะครับผมหรือให้การช่วยเหลือนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าแปลง่ายๆโดยความเข้าใจของผมเองคือนิ้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำความผิดอะไรได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นนิ้วของสุคุนะนะครับแต่สุคุนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกให้ไอตัวยูจิกินหรือไม่ได้เอาไปให้ยูจิกินเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะโทษสุคุนะได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่นี้เนี่ยยังไม่ได้รวมในส่วนกรณีพฤติกรรมนะครับตอนที่ชิงร่างของเมกุมินะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายนะครับในการทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆาตกรรมรวมถึงการครอบครองศพโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยคือก็เรียกได้ว่าเป็นคดีใหญ่เหมือนกันนะครับผมจากที่รวมๆมาเนี่ยคือคดีของสุคุนะตั้งแต่ที่มาอยู่ในภาคของจูสึนี้เลยนะครับก็จะมี แปดเก้า คดีแล้วจริงๆเนี่ยคือสุคุนะเองเนี่ยมันก็ฆ่าพวกผู้เล่นในเกมคัดออกไปด้วยนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ถูกนับคดีนะเพราะว่าพวกนี้มันคือผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฮาจิเมะหรือว่าริวนะครับผมก็เป็นคนที่โดนสุคุนะฆ่ารวมถึงตัวของโยโรสุด้วยแต่ไม่น่าจะเป็นคดีนะครับเพราะว่าเหมือนพวกเนี้ยตื่นขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งไม่ได้เป็นคนของยุคนี้หรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่มันไม่ได้นับคดีมาแสดงว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไอ้แปดเก้าคดีที่สุคุนะมันทำมานะครับผมอ่ะแปดคดีก็ได้ที่เขายกตัวอย่างมาไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่โรงเรียนยูจิในช่วงที่สถานพินิจแล้วก็ในช่วงเหตุการณ์ชิปุย่านะครับผมเพื่อนๆว่าทั้งแปดคดีเนี้ยคดีไหนที่สุคุนะเนี่ยทำรุนแรงที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับคดีที่สุคุนะเนี่ยคือกระทำความผิดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเกินกว่าจะให้อภัยสำหรับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าไอ้ฆาตกรรมหมู่เนี่ยก็รุนแรงนะครับแต่ที่ผมรู้สึกว่าสะเทือนใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่น่าโดนฆ่าเนี่ยนั่นก็คือคดีของมิมิโกะแล้วก็นานาโกะนะครับผมที่รู้สึกสงสารพวกเขาทั้งสองคนเนาะเขาก็อุตส่าห์ที่จะแบบอยากจะช่วยเหลือทางด้านเกโทนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรแอบแฝงถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครโปรดก็ตามนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆด้วยนะครับผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดในส่วนไหนผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายเราก็หามาแบบคร่าวๆนะครับผมประกอบในคลิปเฉยๆอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับผมไม่ได้แบบว่าเน้นแบบว่าย้ำอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ไปเว้ย